สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ ตอนเช้าเช้าวันเสาร์นะ วันเสาร์ที่สิบห้านะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพบกับแนวทางดาวโจนส์นะคะ ขณะนี้ก็เวลาประมาณตีสามครึ่งนะคะ ตีสามครึ่ง แอดเพิ่งสวดมนต์เสร็จนะคะ ทำวัดเช้าเสร็จ ก็ตื่นแต่เช้า เพราะว่าจะ วันนี้แอดจะต้องเดินทางไปคำชะโนด แล้วก็ไปสักการะพ่อปู่อือรือนาคราชนะคะ ไปขอโชคขอลาภให้ทุกคนนะคะ ขอพรให้ทุกคนด้วย มาพบกับแนวทางนะคะ แอดจะลงแนวทางดาวโจนส์ให้นะ เพราะว่าแอดไม่มีเวลาลง ส่วนแนวทางอื่นๆแอดลงไปตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ แต่ยังไม่ลงช่องนะคะ ดาวโจนส์เมื่อเช้า ผลดาวโจนส์เมื่อเช้านะคะ แอดให้ไป อ่า นะ ผลดาวโจนส์เมื่อเช้า แอดให้ไป หนึ่งสามหกศูนย์ห้าหนึ่ง นะคะ หนึ่งสามหกศูนย์ห้าหนึ่ง ดาวโจนส์รอบ วี พี เขา เข้า วิ่งรูดศูนย์นะคะ วิ่งรูดศูนย์ฟัน อ่า วิ่งรูดศูนย์กับหกฟันศูนย์นะคะ เขาเข้าตัววิ่งรูดศูนย์นะคะ ฟันศูนย์ คือเก้าศูนย์ล่างนะคะ ส่วนดาวโจนส์รอบปกติ แอดให้ตัวเด่นไป อ่า สามห้าแปดสองเจ็ดสาม วิ่งรูดสองกับ แปดฟันสองนะคะ ตัวเจาะ ตัวเจาะก็จะมี สองห้าสองเจ็ดนะคะ เข้า เขาเข้าแปดสามสามแปดนะคะ ตัวเจาะของแอดนะ เข้าแปดสามตัววิ่งรูดสองฟันสองไม่เข้าแต่ไปเข้าแปดสามสามแปด นะคะ วิ่งรูดแปด ทั้งบนทั้งล่างนะคะ บนแปดสามล่างแปดเก้านะคะ ทุกคน ใครวิ่งรูดก็ดีใจด้วยนะคะ โอเค เรามาดูของวันนี้นะคะ วันนี้ตัวเด่นแอดให้ดาวโจนส์รอบ วี พี วันนี้ไม่มีดาวโจนส์รอบปกตินะคะ เจ็ด เก้า สอง หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ วิ่งรูดหกกับสองค่ะ จากวินในตารางนะคะ หกเก้าเก้าหก หกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดสองสองเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่ง สองห้าห้าสอง แปด สามสามแปด ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ เบิ้ลนะคะทุกคน เบิ้ล เจ็ดเจ็ดแล้วก็เก้าเก้านะคะ เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าก็มีสามสาม ตัวเจาะนะคะ อ่า ตัวเด่น เจ็ดเก้าสองหกหนึ่งเจ็ด วิ่งรูดหกกับสองนะคะ วันนี้ให้ฟันหกนะคะ ฟันหก วันนี้ฝนก็ตก <laughs> นึกว่าจะหยุดตกแล้วก็ตกกันมันเลยน้ำท่วม หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ เจ็ดสองสองเจ็ด แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ แอดเน้น เน้นวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูด แล้วก็ จับวินในตารางนะคะ ในตาราง โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แอดเน้นวิ่งรูดตัวฟันนะคะ ตัวฟัน แอดจะเน้นตัวนี้เนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อ เล่นอย่างมีสตินะคะ ย้ำเสมอว่าเล่นอย่างมีสติ เมื่อคืนลาว ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนา เข้า ตอนแรกแอดเน้นให้วิ่งรูดหนึ่งกับสองนะ เปลี่ยนเป็นหนึ่งกับเก้านะคะ แต่ว่าตัวเจาะตัวจับ ในตารางแอดก็ให้ หนึ่งสองนะคะ แล้วก็เลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดนะคะ เมื่อวานเราพัฒนาเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เฮงๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ